อ๋อ อะ อะ อ้าวอ๋อ อะ อะ เอ๊ะ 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 อะ อะ เอายายอ่ะอ้า
พ่อหนังสือภาษาอังกฤษให้ตรงกลาง
เอายายอ่ะ ฮะ เออูเอ อะ อืม เอะ
อะไร
อะ อะ อืมสู้กันเหรอ อ่ะยายยายอ่ะ สู้กันอ่ะ เออ เออ อืมอ่าอ่า เมื่อยแล้วอ่ะอ่า อ่า อ่ะ อ่า อะไรอ่ะ คุยไม่เลิกใช่ไหมอืม อะไรอ่ะ อืม อืม อืมบีบีเอาอะไรคะ อ่า อ่ะ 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 อืม
แอลเอาเอาแอลเอา
เหนื่อย เหนื่อยไหม จะอึกอีก อุ้ย อ้า อืมเหนื่อยไหม อ่า บีบีไม่เหนื่อยแต่ป้าเหนื่อย แอะ แอะ แอะ
กิ้วกาวกิ้วกาว